กราบขออภัยแทนกรรมการที่เหลือทุกคนด้วยนะคะ
ทำไมฮะ
ที่ยกตรงข้ามกับพี่อาจจะเป็นด้วยหูของพวกเราด้วยอะค่ะอาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่ถึงระดับพี่วันนี้แต่ละคนนอนน้อยแล้วก็ป่วยกันด้วยนะคะ เลย
เฮ้ยมันแปลกๆยังไงไม่รู้
อะไรก็เกิดขึ้นได้เวทีเนี้ยจากดีๆก็ร้ายจากร้ายๆก็ดี ไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้
ร้อยมุกพันห้า
วันนี้เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่ทะเลาะกันเราจะทำผ้าป่าสามัคคีกันแล้ว นับจากวินาทีนี้เทปนี้เป็นต้นไปนะคะสุนารีกับตั๊กสิริพรเราจะปองดองกันแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ต่อไปนี้เนี่ยนะคะตั๊กอ่ะคุณสุนารีเราใช้ผัวคนเดียวกันแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะ
อ๋อหมายถึงใช้นุ้ยใช้นุ้ยเหรอ ใช่ไหม
ก็แล้วแต่พี่นะพี่เบื่อแบบนี้พี่อาจจะไปลองแบบนี้ ตั๊กกับสุจะไม่ทะเลาะกันแล้วค่ะเราจะรักกัน
ล่าสุดตั๊กกับนุ้ยเข้าไปที่บ้าน
เขามาเยี่ยมเราที่บ้าน
มาเยี่ยมที่บ้าน
แล้วยังไง
ที่บ้านหนูเลี้ยงหมาเยอะเขาคุยกับหมารู้เรื่องเขาคุยกับหมารู้เรื่องทุกตัว ก็เลยเนี่ยเราจะไม่ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะกันแล้ว
เพราะว่าเขาพูดภาษาหมารู้เรื่องมาก ใช่ไหมหนูเนาะ
โอเคใช่รักสัตว์รักหมาค่ะพี่จะไม่ทะเลาะกันเลย หัวอกเดียวกันเข้าใจกันไง
โอ้กรรมการเห็นต่างคุณสู่หมดเลยอ่ะ ไม่เคยเจอแบบนี้นะ
หนูขออนุญาตได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
หนูไม่รู้สึกว่าพี่สุเนี่ยตัดสินได้อย่างยุติธรรมถูกต้องแล้วค่ะทุกคน ตบมือให้พี่สุหน่อยค่ะถูกต้องแล้วที่เขาตัดสินอย่างนั้น
แล้วทำไมไม่เหมือนกับคุณอ่ะ
แล้วพี่สุหนูต้องขอกราบขออภัยแทนกรรมการที่เหลือทุกคนด้วยนะคะที่ยกตรงข้ามกับพี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออาจจะเป็นด้วยหูของพวกเราด้วยอะค่ะอาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่ถึงระดับพี่วันนี้แต่ละคนนอนน้อยแล้วก็ป่วยกันด้วยนะคะ เลย
เฮ้ยมันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ใช่แต่อย่างหนูเนี่ยหนูก็เดาใจไงเดาใจไปสู่เอ๊ะแบบว่าคุณเทียนหอมเนี่ยไอ้ท่อนที่เป็น
ตอนแรกคุณถึงไปเดาใจว่าพี่สุจะยกเทียนหอมเพราะอะไร
เพราะคุณเทียนหอมเนี่ยท่อนที่เป็นท่อนธรรมดาเนี่ยเหมือนมากเลยนะแต่พอพี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่ แล้วแถมดึงอีกส่วนน้องลูกตาลเนี่ยจะออกไปทางแหลมซึ่งเสียงพี่สุเนี่ยจะหวานนุ่มกังวานเรียกว่าแบบมันเพราะมากอ่ะ แต่นี่ของลูกตาลมันจะออกไปแหลมซึ่งไม่ใช่อะมันไม่ใช่
ไหนลองร้องสิลองร้องสิ
อยู่บ้านนะดีๆไม่น่าเอา เขินนะพี่
หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมชอบเหรอ
ทำไมหัวเราะ
ทำไม
เวลาร้องอย่าหัวเราะ
มันก็เขาต้นฉบับเขาร้องดีแล้วหนูมาร้องต่อหน้าต้นฉบับเขิน
ได้พี่สุเขาก็บอกแล้วว่าเสียงก็เหมือนแต่ว่าดึงไปหน่อย
แต่พี่สุตัดสินถูกต้องแล้ว
ป่าคะแม่ตาเขาไปกู้เงินบ้านพี่สุอยู่หรือเปล่าคะ
หรืออยากได้ผัวพี่เขาจริง
ๆตอนที่คุณพาร้องเพลงอยู่เนี่ย ตั๊กกับพี่สุเนี่ยหันมาประสบสายตากันโดยบังเอิญหลายทีมากเลยอะหันมาฮะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แสดงว่าว้ายวันนี้พี่สาวน้องสาวใจตรงกัน เนี่ยวันนี้ก็เลยออกมามติเอกฉันท์เลยเห็นไหมคะขึ้นมาประโยคแรกนี่กลับไปเธอเมียหนูกับพี่สุหันมาปิ้งฮะโอ้ยอย่างนี้เลย
คุณหันมาตอนนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เตือนคุณสู่ไว้ก่อนนะครับ ไม่ตลอดรอดฝั่งแล้วครับ ร้อยมุกพันห้า